เฮ้ยข้าวโพดแมน อะไรครับ ข้าวโพดแมนฉันอยากรู้จังเลยว่านายเนี่ยเป็นอมตะจริงเหรออมตะ ใช่ครับผมเป็นอมตะครับ อยากรู้จังเลยอมตะมันทนทานแค่ไหนอ่ะโอ้งั้นเหรอครับ งั้นฉันขอต่อยแล้วกันเนาะ โอเคครับ นี่แน่โอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับ โอ้ไม่เป็นไรจริงด้วย นั่นก็ไงดีเนาะ โอ้เข้าใจแล้วฉันจะเอาอาวุธที่ฉันมีเนี่ยที่บ้านของฉันเนี่ยทั้งหมดที่ฉันมีเนี่ยฉันจะจัดการแกดูสิว่าน่าจัดการได้เปล่า โอเคครับ โอเค นี่เนี่ยโอ้ไม่เป็นไรครับ นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ โอเคหนึ่งสองสามเยอะโอ้ เฮ้ยมันหนักไปหนักกบไปโอ้โอ้หนัก เยอะโอ้โอ้ยหนักจังเลย เยอะ โอ้ นั่นก็โค้นแล้วกันนะเออ เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรครับจะเจอดีแน่ นี่แน่ โอ้ก้อนจิ๋วนั่นออกไปย่าโอ้ ปาไม่โดน นี่ดีครับ เดี๋ยวเจอดิ lightsaber ย่า โอ้ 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 ไม่เป็นไรเลยอ่ะโอ้ไม่เป็นไรครับไหนดูตัวเองนี่ ฮึบ
เมียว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 
ว้าวว้าว เอ้ย ยา โอ้ นี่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  โอ้ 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 มันใช้ระเบิด นี่เนี่ย ออกไปเหี้ยโอ้ เดี๋ยวเข้ามาดิโอเคครับ เดินเลยข้าวโพดแมน โอเคครับยุบ โอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับ นี่เน่ เอาไม่แตกไหนก็พ่อแม่กระโดดทำมันหน่อย ได้ครับ โอ้ยนี่เน่ นี่เน่เผาดิ โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ดินี่แน่โอ้ย นี่แน่ ว้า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  มันต้องใช้นี้แล้วเอาไป นี่แน่ โอ้ข้าวโพด นี่แน่ฮ่า
ตุ๋ย
โอ้ นี่แน่ นี่มันรีโมททีวีนี่ครับ โอ้
Be the sky.
โอ้นี่เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ได้รู้ไหมฉันเป็นของขายด้วยมันก็ต้องตามฮาโลวีนละ แล้วถึงตัว เริ่มตัว แล้วได้ซื้อก็จะเป็นบ้านแก
พี่ใครมาเหรอคะ
แต่ก็รอนะมันเหมือนว่าซื้อแต่บูกาบูกา